ตอนนี้ให้นั่งอยู่กับที่ทำอะไรคะคุณครู ฝึกหัดคัดลายมืออ่าแต่ลายมือวันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลายมือวันนี้ไม่ใช่ลายมือธรรมดาไม่ใช่ลายมือบรรทัดเดียวเป็นลายมือจากบทร้อยกรอง ที่เราอ่านกันไปเมื่อวานนี้บทร้อยกรองนี้ชื่อว่า อะไรคะ อ่าบทร้อยกรองเรื่องภาษาไทยทึ่งประพันธ์โดยใครคะ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุลอ่านั่งตัวตรง ตอนนี้วันนี้นะคะเราจะคัดบทนี้กันคัดได้กี่บรรทัดก็ไม่เป็นไรหมดเวลาก็คือจบที่เหลือนักเรียนต้องไปต่อมาให้ครูมิ้งให้จบเข้าใจไหมคะอ่าและก่อนที่จะไปคัดก่อนที่จะไปคัดนั่งตัวตรงตาตามองที่จอโทรทัศน์อ่านะคะตอนนี้เก็บความสนุกไว้ก่อนนะมาถึงบทเรียนแล้วนะคะ มาถึงตรงนี้เมื่อวานเราได้อ่านทำนองเสนาะกันไปใช่หรือไม่ใช่ครับดังนั้นนั่งตัวตรงครูมิ้งขอทบทวนหนึ่งเที่ยวก่อนที่จะไปฝึกหัดคัดลายมือพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วอ่าถ้า อ่ะเดี๋ยวบอกปลายทางไว้ก่อนปลายทางวังไกลกังวลครูมิ้งใช้สมุดแบบฝึกหัดในการคัดนะคะวันนี้เตรียมสมุดแบบฝึกหัดไว้พลางแล้วก็อ่านพร้อมกันด้วยนะคะส่วนปลายทางต่างจังหวัดจะใช้สมุดเขียนไทยหรือสมุดแบบฝึกหัดหรือเอ่ออะไรก็ได้นะคะแต่ต้องคัดจนจบหนึ่งบทเนาะหนึ่งไม่ใช่หนึ่งบทค่ะหนึ่งเรื่องนี้เลยนะคะคัดไม่ทันนักเรียนต้องไปคัดเป็นการบ้านอ่ะพร้อมเข้าใจสิ่งที่ครูบอกหรือยังคะ เข้าใจแล้วนั่งตรงอีกครั้งปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที พร้อมจะอ่านหรือยัง อ่าถ้าพร้อมเริ่มหนึ่งสองสามใน นี้มีอะไร เป็นไทยแท้ อ่านทำนองเสนาะไม่ใช่พันนี้แน่ ใช่เปล่าอ่าเอาใหม่ในโลกนี้ถ้าอ่านแบบนี้ถ้าในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้อันนี้เรียกว่าจังหวะธรรมดาถ้าทำนองเสนาะในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ใช่ไหมคะอ้าวใหม่ปลายทางด้วยปลายทางด้วยนะคะเอาใหม่เริ่มพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม ในโลก ของ ไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวคน เด็กตะโกนกึกก้องร้องเรียกแม่ เริ่มใช้คำไทยแท้มาแต่ต้น ไม่มีต่างภาษามาปะปน ทุกทุกคนก็สุขสบายใจ แม่อยากให้ลูกรักได้พักผ่อน ก็ไกวเปล ให้นอนจนหลับไหล สำเนียงกล่อมรายร้องทำนองไทย ติดหูแต่สมัยโบราณมา พอโตขึ้นส่งเจ้า เข้าโรงเรียน ได้เริ่มอ่านเริ่มเขียนเรียนภาษา ภาษาไทยนั้นได้พัฒนา เป็นภาษา ขีดเขียนให้เรียนกัน บ้างชอบอ่านถ้อยคำทำนองสนอ ภาษาไทยไพเราะไม่แปรผัน มีเสียงวรรณยุกต์ ทุกทุกชั้น ขับร้องกันได้ง่ายคล้ายดนตรี ฉะนั้นหรือจะไม่ให้รักเจ้า ภาษาไทยของเเรามีศักดิ์ศรี เกิดเป็นไทยคนหนึ่งเราจึงมี ของดีๆชื่อว่าภาษาไทยเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหนึ่งชุด หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งแอป เอาละค่ะตอนนี้มาฝึกคัดลายมือกันนะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษว่า